มี
งัดไปสู่มันดู
ได้ยินมาเขาว่าคำคม
เออ
คำคมเฮาก็คือคำเดือนละ
อะไรว่ามา
อนิจจาเกิดมาหน้าเหมือนลิง
เออ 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 แม่น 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 แม่น
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
อนิจจาเกิดมาเป็นช่างซ่อม ตัวแมงมุม
อันนี้มันเพลงเขานะ มันเพลงเขา
อนิจจาคือกันตัวล่ะ
ว่า นี่ แล้วจะมาการอนิจจามันจะหักขาลาเดี๋ยว
บ่
อะไร
บ่ตายง่ายดอก คาดเป็นผีหลอก
อันเดียว
อะไร
อันขึ้นเวทีอันทรงเกียรติของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย
ว่า
เป็นหยังจังบ่ถอดออกแน่หน้ากาก เป็นบ่ถอดออกแน่หน้ากาก
ถอด ถอด
ให้เกียรติมันจะถอด
ถอดออก
อีปอบ หน้าอีหลีกูนี่ละ
ว่า
เออ
หน้าอีหลีบ่นี่
เออ หน้าอีหลี
อุ้ย มันคือลิงเนี่ย
ไม่
แม่มึงสิบ่ได้คือลิง อีปอบ
จังมื้อนี้มันวันหยังบุ บอสโจกับซ้อนุชเพิ่นมาขึ้นฮ้านเนี่ย หวัดดีเพิ่นเบิ่งหล่ะ
ใช่
อันนี้บอสโจ
นี่บ่ซ้อนุช
เออ นี่ล่ะซ้อนุช
ปาด ผู้เบิกเงินอย่างยากตัวนี้
อย่าเว้าแฮง เบิกยากในมื้อนี้ มื้อนี้มาจ่ายเงินโดยเฉพาะเด้ครับ
เออ
หวัดดีน้อนุช ซ้อนุชแค่นี้
นั่นน้องลำเพลิน หวัดดีลูกเพิ่นพร้อม
โอ้ ลำเพลินลำแพนบ่เนี่ย โอ้ย คันลำเพลินจังซี่ โอ้ย
หยัง
สุมทีมโลด
เห็นว่าสิประกาศรับสมัครพระเอกลูกชายหล่าข่อย ฮะ เป็นไงอยู่บ่
ลูกชายบ่เดี๋ยวนี้
ลูกชายหล่าข่อยได้นี่
อันนางสีดอกฟ้าว ได้ยินว่าเพิ่นสิสร้างหนังคายอ้อภาค 2
เอาสิสร้างอีหลีตัวละพ่อลุง
ฮะ
สิสร้างอีหลีอยู่พ่อลุง
สร้างอีหลีบ่พ่อเอา
แม่นพ่อลุง
อันหมู่ข่อยมักมากอันภาคหนึ่งอันแหมหมู่ข่อยว่าสิมาสมัคร
มักจังไหนล่ะพ่อลุง
โอ้ย ก็ยังเป็นนำกันอยู่เนาะ
อันมักอันแหมบักเดียวกับอีแหววนั่น
เออ หม่องเดียวกัน หม่องเดียวกัน
มันมัก มัก
ท่าเดียวกันนี่ติ
แม่
คันจังซั่นแสดงให้เบิ่งได้ ข่อยบ่ทันเบิ่งเต็มที่ปานใดเด้
จะว่า
อย่าเบิ่ง